สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ RF ประมูลครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาประมูลกันวันนี้ เราจะมามอบเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ จากการประมูลให้กับ
โครงการมอบกล้องให้น้องส่องอนาคต
ครับ
โอเคครับ
ครับ อ่า ก็ของเดือนกรกฎาคมกับสิงหาคมครับ กรกฎาคมนะครับ ก็ยอดรวมนะครับอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยแปดสิบบาทครับผมนี่ครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
ส่วนเดือนสิงหานะครับ ก็ยอดรวมอยู่ที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
สุดยอด
โอ้โหขอบคุณมากครับ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณ iFactory ที่ให้ความสำคัญกับโครงการมอบกล้องให้น้องสองอนาคตนะครับ
ครับ
โอเคครับ แล้วเรามีอะไรครับวันนี้
ครับ วันนี้พี่หมูมาเนี่ยจะมาประมูลอะไรกันไม่ได้เลยนอกจาก
แมงมุมครับ
เอาโอเค
ใช่ วันนี้เรามีมาสี่สายพันธุ์ครับ แต่ว่าแต่ละตัวจะเป็นพันธุ์อะไรกันบ้างก็ลองแนะนำดู
อ่า ได้พี่
เอาตัวแรกเลย
ก็อย่างตัวแรกเลยแมงมุม basic ที่ที่ทุกคนรู้จักเลยกันเลยนะครับ คือโรซี่ครับ นี่จับเล่นได้
อ๋อ
ครับอ่า
โอ้เชื่องมากเลยอ่ะ
ทำไมเรียกโรซี่อ่ะ
แน่นอนครับที่เรียกว่าโรซี่เนี่ยก็คือลักษณะของกระดองของเขาครับ จะเป็นสีชมพูเหมือนดอกกุหลาบ
ครับ
ครับ
มอบให้ในวันวาเลนไทน์ได้
สาวกรี๊ดแน่นอน ตัวต่อไปเลยแล้วกัน อ่า นี่ก็ให้พี่หมูเลยครับ
ตัวไหนดี ให้พี่เหรอ
ใช่
ตัวนี้แล้วกันถัดจากโอ่งแล้วกัน
ครับ
โอ้นี่เป็นแมงมุมต้นไม้แท้ๆเลย
อืม ทำไมสวยอย่างเงี้ย
<coughs> สวยสวยสวยตัวนี้เป็นเอ่อ metallic pink toe นะครับก็เป็น pink toe ที่ตระกูล pink toe ที่ค่อนข้างใหญ่
ทำไมทำไมเรียกว่า metallic กับพี่หมู
metallic นะที่กระดองเขาจะสีออกเขียวเขียวประกายประกาย
เขียวประกายประกาย
อ๋อ สีเขียว metallic
metallic เออทีนี้ของพี่จบแล้วที่ตาเดียเลือกเลือกบ้าง
อ่า งั้นผมเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้คือ chilean copper ครับ หรือว่าที่
chilean copper
หลายๆคนเรียกติดปากว่าโรซี่จิ๋ว copper แปลว่าทองแดงครับเพราะว่าสีมันเหมือนทองแดงครับ
อ๋อ copper อ๋อ ที่พี่บอกว่าเป็นโรซี่แคสใช่ไหมครับลองเทียบกับโรซี่แบบปกตินะ
ใช่ครับ
ฮะนี่นี่ใหญ่ได้อีกวะเนี่ยหรือเต็มที่แล้วเนี่
ครับ
อันนี้คือไซส์โตเต็มที่ของเขาแล้วครับ
ย โอ้ทำไมต่างกันเยอะเงี้ย
โอ้ย
ใช่ ค่อนข้างหายาก
อ่าแน่นอนครับตัวสุดท้ายนี่ต้องยกให้พี่หมูเลย
ใช่ไหมน้อง
อืมตัวนี้สุดยอดแห่งทารันทูล่าเลยนะตัวใบเองเลย
ครับ
นี่เลยตัวนี้คือ Goliath Birdeater เออแล้วตัวนี้นะตัวใหญ่มากเลยนะตัวเต็มที่โคตรใหญ่เลยนะบันทึกไว้ใน Guinness Book สิบสามนิ้ว
สิบสามนิ้ว
สิบสามนิ้ว นี่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าจานข้าวอีกนะ
เกินฟุตใช่
ไม้บรรทัดเลยนะพี่
เกินไม้บรรทัด
โอ้
อืม
หนักขีดครึ่งเอาล่ะทีนี้ RF ประมูลจะประมูลตัวไหน
เราก็แนะนำกันมาพอสมควรแล้วนะครับ เราก็จะให้เลือกกันคนละตัว
ครับ
แล้วก็ประมูลทั้งสามตัวเลย พี่หมูเลือกก่อนเลยครับ
อ่า
พี่เอา
อย่างพี่หมู
Goliath อ่าเล็กๆไม่เอา
เล็กๆไม่ต้องพี่หมูต้องใหญ่ๆเลย
พี่หมูใหญ่ๆใหญ่ๆ Goliath Birdeater เลยเนี่ยของรักเลยเอา
ฮะ
ครับงั้นเดียเอา
อ่าครับ
คันแล้วเนี่ยเอาเร็วๆเร็วๆคัน
พี่หมูเอาตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เดียเอาเล็ก นี่
โอเคไม่ทับไม่ไม่ไม่ทับเส้นเส้นกัน
Chilean Copper
งั้นผมก็เหลืออยู่สองตัว
เอาเลือก
ตอนแรกผมจะเอาโรซี่แต่โรซี่เนี่ยหาสามารถหาซื้อได้ทั่วไป ผมก็เลยเลือกเอาเจ้าตัวนี้แทนเลยเจ้า
เออ
pink toe ตัวนี้
อะไร
Metallic Pink Toe
เม็ดอ่า metallic pink toe ครับ
อ้าวสามตัว ประมูลประมูลยังไง
ก็เริ่มประมูลวันศุกร์ครับ ปิดวันพุธ
ครับ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทครับ และเคาะครั้งละหนึ่งร้อยบาทครับผม
โอ้ถูกมากเลย
ครับ ก็พี่หมูมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
พี่หมูประมูลได้ไหม
พี่หมูประมูลได้
ได้ครับได้เลย
อย่างนี้อย่างนี้เราต้องมาสู้กันแน่
เจอกันแน่ สู้กันแน่
ครับ
พี่น้องแก๊งแมงมุมอย่าลืมมาประมูลกันเยอะๆนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คร
สวัสดีครับ
ับ